สวัสดีครับ ฟลุ๊คธีรพัฒน์โลหะนันท์นะครับ ฮะ
สวัสดีแบบ
สวัสดียังไง สวัสดียังไง
แบบวาดหน่อยแบบวาด เอ
อ่
อ
สวัสดีครับฟลุ๊คธีรพัฒน์โลหะนันท์ครับ
า
Hi I'm ธีรพัฒน์โลหะนันท์แล้วก็มีอีกภาษา
เฮ้ย
你好我叫ฟลุ๊ค
ยังมา
ว้า
and
ว
another language
โอ้
こんにちは私はฟลุ๊คです
เออ
ผมก็ทำได้
好棒好棒
พูดว่า เออมันมันก่อยอะกัน
ไม่น่าเล่นเลยว่า
อ่ะอีกคน
ขอบคุณทุกคนแหละครับ ที่แบบอุตส่าห์ติดตามกันมา
อืม
สี่ ปีมาแล้วก็ เรามีคอนเสิร์ตเรามี meeting กันมาได้นี่ก็เพราะว่าแรงสนับสนุนของพวกคุณเลยนะ ที่แบบติดตามโซตัสมาตลอด แล้วก็ติดตาม PremWad คริสสิงโตทุกคู่เลยในโซตัสเอสก็ด้วยครับผม
ครับ อืม
ก็จริงๆอยากจะบอกทุกคนว่านอกจากที่ทุกคนคิดถึงเราแล้วเนี่ย พวกเราก็คิดถึงพวกคุณเหมือนกัน
とかファンミーティングができるのはあ皆さんの応援が。
อ่ะเดี๋ยวผมส่งให้กันพูดดีกว่าครับ
ครับ
ก็คือฟลุกพูดไปแล้วนะครับว่า
อ่าครับ
เราเลือกเพลงไอ้เสมอคิดถึงเสมอตลอดมาโอ้ย
เอ้ย คุณจำชื่อเพลงไม่ได้ได้ไง
อ๋อ
จำได้สิ
อ่าครับ
อ๋อโอเค
เป็นมุกเล่นสองรอบเนี่ยฮะถึงโป๊ะแห่ไม่เล่นโอ้ฮะเนี่ยเพลงนี้ที่เลือกมาเพราะว่ามันบอกถึงความคิดถึงคิดถึงแฟนคลับ
ครับ ฮะ
PremWad
อืม
แล้วก็ความเป็นห่วงเป็นใยทั้งแฟนคลับ PremWad แล้วก็ตัวตัวตัวฟลุกด้วยที่ไม่ได้เจอกัน
ไม่ค่อยได้เจอ